โอเคผมมาดู gameplay ของ S-Shark กันดีกว่านะ มาอยู่ใน ID ของคุณ SPExer 4E นั่นเองนะผม ก็อันนี้เป็นแท็กนะผมแล้วก็ซับนะ เซตเหรียญที่เขาใส่เนี่ยเป็น3ไคโดนะผม ตามนี้เลยนะโอเค จะเป็นยังไงไปดูที่เกมดีกว่านะผม let's go มาดูเกมแรกกันดีกว่านะผม S-Shark ของคุณเป็กเนี่ยก็เวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาอยู่ด่านของวาโนะนะผม โอ้โห ที่คุณเป๊กมีเป็นซันจินะผมเอสเน็กนะฮะแล้วก็จาบร่านะฮะ ส่วนคุณเป๊กเนี่ยเอา S-Shark มาเล่นคู่กับจาบ้าเลยนะผมจาบ้าบูตันนะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผม S-Shark เลเวล100แล้วด้วยนะฮะ มาฝั่งตรงข้ามนะผมมีเป็นไคโด2ตัวนะ อุตะแล้วก็เอสเน็กนะผม เริ่มเกมมานะผม เอาละคุณเป็กมุดดินไปก่อนเลยนะ เพื่อจะไปดึงธงกลางนะผมแต่ว่า เบี่ยงไปทางขวานิดนึงมาที่ธง C ฮะ แล้วก็ skill สาใส่อุตะนะผมกำลังดึงธงแต่ว่าไม่ได้ธงไปนะผม ตอนนี้หลบ skill มาได้อยู่นะฮะ ยังไม่มีใครได้ธง C เลยนะผมอีกนิดเดียว น้องหมาพยายามจะช่วยฆ่าเอสเน็กนะฮะจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวนะผม ไม่มีใครได้ธงเลยนะเนี่ย ต้องรอฆ่าน้องเอสเน็กไปก่อนนะแล้วก็ไม่ตายสักทีนะผมแล้วเรียบร้อยเลยฮะ เจอจาบ้าไปไม่รอดนะครับผม คุณเปก็ได้ธงมาแล้วฮะ จังหวะนี้ธงยังนำอยู่ผม3-2ธงฮะ กำลังรอ skill อยู่แล้วก็มาแล้วแล้วก็มุดดินหนีไปเลยนะผม พยายามจะมาธงหน้าบ้านศัตรูนะ ศัตรูไม่เห็นแน่นอนนะผม ไม่ทันสังเกตเลยคุณเปก็ดึงธงหน้าบ้านแล้วฮะ จังหวะนี้ไม่มีศัตรูมาแต่ว่าศัตรูก็เริ่มดึงธงคืนมาเช่นกันนะผม เอาล่ะมีคนเกิดมาแล้วฮะ ก็มุดดินไปเลยนะผม โรเจอร์ฮะ ไปละไม่เป็นไรโดน skill มาก็เฉยๆผมไม่ตายฮะ มาที่ธงกลางผมสับ skill ใส่แชงไปฮะ ดึงธงนะผมธงตาม4ธงเลยฮะ ตอนนี้ก็มุดดินต่อเลยนะผมหมายธงหน้าบ้านหนึ่งรอบฮะ จังหวะนี้ติดบูทนะผมแล้วก็หันมากระสุนวงจักรนะผมใส่เอสเบเรียบร้อยเลยนะผม ดึงธงฮะ ได้ธงหน้าบ้านไปนะผมแต่ว่าธงหน้าบ้านเราก็เสียเช่นกันนะ สายโล่เรามี2ตัวเลยนะผมโอ้แล้วไคโดมาแบบนี้นี่น่าจะต้อง ถอยไปก่อนนะ มาดึงธงดีกว่านะผมคุณเป็กดึงธงซีอะ ไม่เป็นไรผมมีไฟที่หลังนะผมเวลาดึงธงนะ จังหวะนี้มุดดินมาต่อแล้วพยายามจะมาช่วยเพื่อนดึงธงหน้าบ้านนะผม โอ้แต่ว่าเป็นน้องเอสเน็กนะ เอสเน็กแล้วไงนะผมเกือบด้องนะโดนกระสุนวงจักรนะผม สบายสบายอะเอสเน็กตายแล้ว แล้วก็เฉยๆแล้วผมไฟไคโดอะ มีไฟติดหลังสักอย่างนะผม ตอนดึงธงแล้วก็ได้ธงไปด้วยฮะ4-1 ธงแล้วนะผมสถานการณ์กลับมาได้เปรียบแล้วฮะ จังหวะนี้จะมาหันมาลาเซนกันใส่ ใครหรือเปล่านะผมกำลังเล็งอยู่ฮะไคโด โดนไหมเหมือนจะโดนนิดนึงฮะ แต่ว่าเปลี่ยนเป้าหมายผมไม่สู้นะผมมาเป็นสายวิ่งต้องดึงธงนะเป็นธงหน้าบ้านนะผมเวลาแค่10 กว่าวิเท่านั้นนะ น่าจะทันหรือเปล่าครับผม6 5 4 3 เอ้ย2ไม่น่าทันแต่ว่าก็เอาทันด้วยนะครับผม 5-0 ไปฮะโอ้โหแต้ม 8,700 เลยนะครับผม แหม่ โอ้โห มาดูว่าดึงธงไปกี่ธงนะผม ดึงไป7นะโอ้โหสุดยอดนะผม เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชรแถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคมาดูเกมที่ 2 กันดีกว่านะครับผมทีมของคุณเป็กเนี่ยก็มี S-Shark ด้วยนะผมแล้วก็มีไคโดนะฮะ S-Snake นะผม จาบรานะฮะ ฝั่งตรงข้ามนี่โอ้โห ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะผมหมายถึงว่าจะไหวกับทีมเราไหมนะ โอเค เริ่มเกมนะผมโล่2นะหมัด1วิ่ง1นะผม ส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โล่1นะวิ่ง3นะผม เริ่มมาก็เอาเรื่องเลยฮะ โอเค คุณเป็กเนี่ยน่าจะมุดดินเลยก็ไปเอาธงกลางก่อนหรือเปล่าผมแบบนี้ ใช่แน่นอนนะเจอกับโรเจอร์นะผมแต่ว่าเฉยๆนะผมไม่เป็นไรแต่ว่าเสียธงอยู่แล้วผมโรเจอร์ คิวซาใส่โรเจอร์เข้าไปเรียบร้อยเลยนะผม <laughs> มีจาบ้ามาช่วยเสริม damage เข้าไปนะผมเก็บไป2นะฮะน้องงูก็ตายไปด้วยผมฝั่งตรงข้าม มุดดินอีกแล้วฮะจังหวะนี้ มาพยายามดึงธงดีนะผมแล้วก็ลาเซนกันกระสุนวงจักรใส่ลุจิเนี่ยผมตายเลยฮะ จังหวะนี้มีแชงนะผมแต่ว่าสับ skill ใส่แชงเข้าไปไม่โดนฮะ ต้องมุดดินแล้วนะผม จังหวะนี้ มาที่ธงบีฮะ ไม่มีคนด้วยก็ดึงไปเลยนะผม หลังติดไฟอยู่นะเวลาดึงธง4-1ธงแล้วฮะมุดดินไปอีกหนึ่งรอบนะผม มีโอ้โหมีโคบี้ด้วยนะฝั่งตรงข้าม แต่ว่าน่าจะเอาอยู่นะผมทีมเรามีเอสเน็กนะฮะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีจาบร่าด้วยนะผมแล้วก็สาด skill ใส่โคบี้เหมือนมันจะไม่โดนนะผม โคบี้ติดโล่อยู่นะฮะแล้วก็เรียบร้อยไปผมตีธรรมดา4-1ธงนะตอนนี้ จริงๆแค่กันธงก็น่าจะชนะแล้วนะ แต่ว่าจังหวะนี้มุดดินไปพยายามจะสลุงจากใส่โรเจอร์แต่โรเจอร์ล้มไปก่อนนะผม จังหวะนี้ก็นี่ไงสัตว์เกียวไปอีกหนึ่งรอบนะผมติดสั่นไป แล้วก็ยิงธรรมดายิงธรรมดาตายไปผมคิดรอ Perfect Dodge สวยฮะปิ้วปิ้วใส่โรเจอร์ไปนะผมใกล้ตายแล้ว ยังไงจังหวะนี้สัตว์กิ้วโดนอยู่นะแต่ว่ายังไม่ตายนะผมโรเจอร์ ปิ้วปิ้วเรียบร้อยฮะ รุจินะผม เอาละรอลุกขึ้นมานะน่าจะกระสุนวงจักรใส่รุจินะผมแล้วก็โอ้โห Perfect Dodge รุจิ Perfect Dodge แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะผมรอก็ได้นะรอจังหวะนะผมเรียบร้อยฮะตายเลยนะผม โอ้โหแรงอยู่แล้วนะผม4-1ธงนะตอนนี้แถมยังมีไคโดโลกับเอสเน็กด้วยนะ ทีมคุณเป็กนะผม แม่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเดินเกมไม่ไหวเลยฮะ เอาธงคืนมาไม่ได้ครับผม โคบี้ก็น่าจะเอาธงคืนมาไม่ได้นะเนี่ย คุณเป็กก็กันธงจากโคบี้ไปก่อนนะฮะ30 วิสุดท้ายเท่านั้นนะผมทีมคุณเป็กติดบูทด้วยฮะ โอ้โคบี้น่าจะใกล้ตายแล้วฮะ อีกแค่ทีเดียวเท่านั้นผมมีคิดรอมาช่วยฮะ10 กว่าวิสุดท้ายนะผมฝ่ายตรงข้ามก็เอาธงคืนมาไม่ได้อีกเลยนะผมเหลือแค่ธงหน้าบ้านนะ สาด skill ใส่เข้าไปแล้วก็มุดดินนะรอลุกขึ้นมาแล้วก็ กระสุนวงจักรเอาดอนแล้วก็อย่างนี้ก็เรียบร้อยเอาไม่โดนนะผม แต่ว่าก็ชนะไปนะผมโอ้โห แต้ม 8,500 ได้ MVP หรือเปล่าผมได้ไปด้วยนะผม โอเคผมเอสชาร์เนี่ยก็ประมาณนี้ผมขอบคุณคุณเป็กมากๆเลยผมสำหรับ gameplay นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ